สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน เฮาได้หยัง อ๋อ เฮาน้อยได้หมากบวบ ป้าลุงเอ้ย เฮาได้หมากบวบบ่ ยืนถ่าหั่นแล้ว หมากบวบก็บ่ได้ค่อยเก็บกินดอกพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าอยู่ในสวนนี่ก็พอแฮงแหละ หยังลูก บ่ไปลูก บ่ไป มันหก ออกมา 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 บ่ มันหก ไก่ ไก่ เออ แล้วจั่งเอาไปต้ม บวบ หมากบวบ ไปขุดมันอีกพี่น้องเอ้ย
มันอันนั้นเด้
ไปขุดมัน 5 นาที ไป มื้อน่ะเห็นพ่อน้องมอสมาถามหา แต่ว่าเฮาบ่ทันขุดมื้อน่ะ ก็เลย มื้อนี้ไปเบิ่งมันแตกเขิบมันหยังแล้วก็เลยสิขุดไปให้เพิ่นเผาไฟกิน เพิ่นมักกิน แต่ละปีเพิ่นมาเอาอยู่ อย่าว่ามันเตะ เตะอีบ่ทำได้ให้มันเตะได้นั่น ไป ไป ย่าง ย่าง ได้ลูกสามสี่โต ห้าโต โอ้ ได้หลายโตเติบ ไป ไป ย่าง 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 เอาหมวกมาครับนี่ เอาหมวกนี่ เห็นบ่หมวกนี่ ใส่หมวกนะ ไม่ใช่ เอาหมวกนี่ เอาหมวกนี่ เอา ขุดมัน 5 นาทีครับ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ให้แม่ขุด ให้แม่ขุด มา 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 ให้พ่อ ออกก่อน ออกก่อน บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด มา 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 มัน 5 นาทีอยู่ตรงนี้มันแตกเขิบเห็นบ่ แตกเขิบเห็นแล้วนี่ มันอันนี้หมกกิน หอม ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ลุงเบิ่งลูก
บ่ใหญ่ปานใด บ่ทันใหญ่เด้ แข็งมันก็บ่ย้าน ถ้ามันใหญ่มันก็ดันขึ้นแล้ว มัน 5 นาที โอ้ ยังหัวน้อย
เนาะ
มันบ่ทันพอขุดเนาะ มันต้องใหญ่กว่านี้ซะก่อน รอหรือว่ารอไปอีกเหิงเติบเผื่อมันใหญ่ อันนี้ก็ขุดก็มันก็บ่ค่อยมีเนื้อบ่ได้ดอก
คือมันเนาะ
ยังลูก หึ
มัน
หากบ่ทันได้หัวใหญ่พี่น้อง
มาเฮ็ดเวียกอีกแล้ว เดิ่นเฮาก็เริ่มแปนแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแปนแล้ว เริ่มแปนแล้ว นั่น
จักหน่อยล้มใส่เสียมน่ะ โอ้ย เอ้า
โอ้ย หัวน้อยๆนะ บ่เล่นนะ มาให้พ่อนะ มา ไสเป็ดน่ะ ต้นมันก็หักพี่น้องเอ้ย มันก็สิจะเอาไปฝังทางใหม่อยู่
ฝังทางใหม่ไฮ่นา
ฝังไว้ตามคันนาไฮ่ใหญ่พู้นแหละเนาะ
ได้แล้ว
5 นาที
เอ้า ไปลุงเบิ่ง โอ้ ว้าว หัวใหญ่เลย ยกไปลุงเบิ่งดู
ใส่กระถาง ใส่กระถางเร็ว ถังให้มันถืก ใส่ให้มันถืก เออ เก่ง เก่ง เก่ง
แต่ว่านี่ต้นถั่ว ก็มีอยู่เนาะ
บ่ขุดกะซ่างมัน ให้มันใหญ่ซะก่อน น้อยๆนะ เฮาหากะปลูกหว่างอันนี้ ปะให้มันไปอีกจักเดือน 2 เดือน ให้มันมีเวลาผลิตแป้งมันก่อน
ต้นมันตาย มันตายเนาะ ที่เฮาฝังไว้
ต้นสีดาลูก เออ ลำมัน ลำมัน
บ่ใหญ่อยู่เด้
เออ อย่าบอกว่า อย่าบอกว่า มาหาพ่อพี้มา ส่ำกันกับเจ้าขุดมาหั่นล่ะ
ดินแข็ง อ่ะ ขุดอีกเด้อ หลกยามหนาว ลำมันไปเอาปลูกบ่อนใหม่ ได้มาอีกแล้วเสียม
ไป ไปแล้วติล่ะ
ไป ไปให้เฒ่าอ้อยไป เฒ่าอ้อยขอนะ ให้เฒ่าอ้อยไป เฒ่าอ้อยลาวขอเด้อ ลองถามลาวดู ได้เงินไปซื้อหยังว่าซี่เด้อ ถามลาวดู ถามพ่อใหญ่อ้อยไป เพิ่นสิไปเว้าให้เด้อเนาะ ถามพ่อใหญ่อ้อยเด้อ ได้เงินไปเฮ็ดหยัง ใช้เฒ่าอ้อยเด้
<laughs>
ไปฮอดลูกสาวอยู่บ่เนี่ย
เออ
โอ้
มันตกสงสัยยังนับก่อน เขาก็ดอก สิมาข้างบน ก็
อย่าแล่น อย่าแล่น สิล้ม ป๊า พอแล้วก้นอีหยังคือเป็นอันนั้น ฮะ เขาเรียกว่าก้นน้ำเกลือ ให้ไปก้นอะไรเนาะ
มันมีง่ามันอยู่พื้น ง่ามัน
ยับออก ห้ามยับออก ดินก็จะแข็งแน่ บ่คือดินนี่ ผู้ย่าไปปลูกอ้อย ผู้ย่าไปปลูกอ้อย ไปเบิ่งดูย่าปลูกอ้อย ไปเลิกเติบเนาะ มีสองหัวบ่
อะลูกอะ
โอ้ โอ้ อยากได้อยากกินแท้ๆ โอ้ เก็บใส่กระถางโลด
พอ
ทับออกซะ ตัวใดมันหัก งาม ไปปลูกบ่อนใหม่ ฮะ แก้ม ไอ้คนนี้แหละ มัน ธันวาน้อยขุดมัน
อันนี้บ่อนมันบ่ทันตายลูก
เป็นไรอีกแล้วพ่อใหญ่
ได้ดีเนาะ
<laughs> แต่เป็นคู่บ่
มันหนัก
จะเฮ็ดเป็นคู่บ่
เออ
กระจกใหญ่พอบ่ไหวบ่ หนักเกิน
หนักโพด หนัก บ่ดูขึ้นมา มัดให้มันหมุนลงซะ หมากก็
มีให้ไว้ยังไงฮะ ไป ออกนะ
จกนี่นะ
เออ
ทุบถึงคัก เบาให้แพงเลย
จับกันหน่อยก็ได้
<laughs> กาห้องมากินกันซะ มันบ่เข้ากันบ่
หนัก
ชีวิตเลย
มันหนัก มันบ่ได้อยู่
แต่เนี่ยมันเบาโพดเนาะ มันบ่ร้อนบ่ หญ้าหยังสมาหลายสมาดกแท้ ไปกินข้าวอยู่บ่ บ่ละ บ่เท่าบักจกจะดอกเถอะ รอเบิ่ง จกเจ้าสิไข่กว่าอยู่ ไก่น้อยจักโต ไอ้สอง สี่ หก ได้หกโต หากออกมื้อนี้ ธันวาน้อย อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้ว มันหกอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า